สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลง บักคนซั่วนะครับเพลงของทิดแอมนะครับเพลงนี้เป็นเพลงใหม่นะครับ กำลังมาแรงนะครับเอาซะหน่อยนะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ B minor นะฮะ ตั้งสายให้ตรงนะครับเพลงนี้ จะตั้งสายมาตรฐานนะครับ มาดูกันเลยนะครับตั้งสายเสร็จแล้วนะฮะ จะเล่นแบบนี้นะครับ จะเล่นอยู่แค่นี้นะฮะ2เที่ยวนะครับ เริ่มที่สาย2นะครับช่อง7นะครับเกี่ยวนะครับเป็นการ pull off นะฮะ เกี่ยวมาที่ ช่องที่5นะครับแบบนี้ นะครับเกี่ยวมา5แล้วก็ hammer on มา7เหมือนเดิม โดยการดีดครั้งเดียวนะครับ จะดีดแค่โน้ตตัวแรกนะครับ สาย2ช่อง7แล้วก็เกี่ยวมา5แล้วก็ hammer on กลับมา7นะครับแบบนี้ ดีดทีเดียวนะครับจะได้เสียงแบบนี้ นะครับ เล่นแค่2โน้ตนี้นะฮะ ต่อไปนะครับขึ้นมาเล่นสาย3นะครับช่อง 7นะครับ ดีดครั้งเดียวนะครับแล้วก็ hammer on มา9นะครับแค่นี้ นะครับเล่นรวมกัน นะครับ ต่อไปนะครับกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับสาย2ช่อง 7นะครับ เกี่ยวเหมือนเดิมครับ เกี่ยวมา5พวบ แล้วก็ hammer on กลับมา7เหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็คือ รอบแรกนะครับของทั้งหมดนะครับซึ่งรอบ2นะครับมันจะเล่น2รอบนะครับรอบ2จะเล่นเหมือนกันเลย จำแค่รอบแรกนะครับแล้วก็เล่นวน ทั้งหมดนะครับทวน นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมด แล้วก็เล่นแบบเดิมครับอีก1รอบ จะเป็น2รอบนะครับ รอบแรกรอบ2 นะครับ ก็จะ ส่งเข้าท่อนร้องเลยนะครับ ผมก็เพลงนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ เป็นเพลงมาแรงด้วยนะครับ ก็เอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ก็เจอกันในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ